กำนันอิทธิพลเอาลูกมาตั้ง เล่นขึ้นมาจากแดนตัวเองครับโบมานาลี ออกมาเบาไว้เบอร์12เบอร์12ของกำนันอิทธิพล ให้โมฮัมหมัดอาลีใหม่ครับ มาให้เบอร์6ของกำนันอิทธิพล ออกมาโมฮัมหมัดอาลีใหม่ครับ
ใครบังตากล้องเริ่มบัง
โยน
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
มานะครับก็เป็นการเฉยแล้ว
เอาใหม่เฮ้ยใหม่เฮ้ยไม่ไรเฮ้ยใหม่เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เป็นช่วงพอดีครับ อีกเล่นกันมาเกี่ยวมาไม่รู้กับเพื่อนเลย
เฮ้ยเยี่ยมเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโดนบอล
เป็นลูก
ได้บอลจาน
ฟรีคิกของ
ไม่ไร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 
ไม่ดูคนดูคนดูคน
อิทธิพลนะครับ
ทูนี่ตัวทูนี่ตัว
ไม่ไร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 
อีซึมตั้งกำแพงแล้ว ต่อดี ทุกคนอยู่ในแดนของตัวเองตั้งกำแพง
ไม่เข้า
เดี๋ยวเอา
วิ่งหนี
ออกมา
ดูแลด้วยนะพี่อยู่
โอ้โห ลูกเลยพาไปนิดนึงนะครับ
ท็อปไปดูน้ำท็อปไปยืนนู้นท็อปไปยืนนู้นเกิด น้ำมันขาดเลยวิ่งลงอ่ะรอดูนู้น
เอาเข้าแล้ว เฮ้ยมึงดูแลท่านประธานนะไอ้เหี้ย
การตอนนี้อยู่ใกล้
เป็นลูก
บอกว่าให้เล่น
ตั้งเตะขึ้นมาครับ ของ
ไม่ไร
ซึมครับ
จี้จับภาพไว้เดี๋ยวเราต้องไปฟ้อง
ใบเหลืองไม่เข้าใครออกใครนะครับ ก็100 บาทเข้า ประป่าสามัคคีของ โรงเรียนวัดหนองนกไข่นะครับ
มองตัวมองตัวมองตัว
กำนันอิทธิพล
โจหลัง
เบอร์6ออกไว้เบอร์12เบอร์12กำนัน
โจทีเลยโจ
ได้ครับ
ถึงตัวดิเฮ้ย
ทิ่มไปมันแรงนะ
เฮ้ยมึงกดดังดิมึงกดดังดิครับ
โจ เดี๋ยวนะ
ลูกตั้งเตะมาของลิซึมครับ
โจสังเกตบอลด้านข้างโจขึ้นด้านข้างแล้วตอนนี้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผู้จัดการไปยืนตรงนู้นนี่
ของกำนันอิทธิพล
บังไอ้สัตว์
โอ้โหจานแจกไปแล้วเฮ้ย
เข้า
เควัน เควัน เควัน
ไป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 เขาเรียกแล้วไป
อ้าวไอ้ที่ต่อยมวยไงไอ้สัตว์เควัน
ไปซื้อของ
ไอ้ที่ดอกดูท็อปไอ้เหี้ยมันดูมันวิ่งดิ
เฮ้ยเจมส์ยังลงไม่ได้ต้องรอเขาเรียกก่อน ต้องรอให้เขาเรียกก่อนงั้นไม่ให้ลง
ไม่เขาเรียกแล้ว
มันต้อง standby ต้อง standby ไว้ก่อน
โมบาอาลีก็ไปขอโทษ
แต่ดีเตะที่ผายครึ่งหลัง
ใครใครโดนวะ
นะครับว่า ไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้นี่เหรอ
แต่ดีมันเข้าข้างหลังพอดี
ต่อตัวยะไอ้เหี้ย
ถอย
บอกว่าไอ้นี่มันตัวเตะ
ไม่บอกให้มันถ้าโดนให้มันนอนไปเลยดูเวลาไปเลย
ตอนนี้
ไปจับเวลาแล้วเจมส์
นั่งจะกำลังหนาวๆร้อนๆแล้วครับ
ไอ้สัตว์
จริงๆบอกให้ต่อ save ตัวเอง
บอกที่บอกก่อนเรียบร้อยหมดแล้ว
อะไรวะ ทำไม
ผู้ชมอ่ะ
อะไรวะ
ที่อยู่ร้อยกูโดนไหม
บอกไว้
โวยวาย มันเป็นคนดันเข้ามากัน
โอ้ปล่อยเขาไปเถอะ
ไม่ซีเรียสหรอกช่างมันเถอะ
เนี่ยสเปรย์ไม่ได้มา
หมดครับเดี๋ยวซื้อครับ โบนัสออกเดี๋ยวไปซื้อดิครับ
เท่าไหร่ครับ
100 200เอง
ได้ หาซื้อให้
กำนันอิทธิพลช่วยดีครับตอนนี้ นะครับก็ ตั้งใจจะประตูคืนนะครับ
เชียร์โจ
ดีโจดิ
เออฟาวแล้วเฮ้ย
ลูกฟรีของลิซึมครับลูกฟาวครับก็การ จับมือจับไม้ของนักกีฬาครับ
ไอ้ ดีแม่งเล็กตัวเล็กไหมแข็งมั้ง
เหี้ยกูจะเก่า
เป็นการขอโทษ
เหรอ
เออ
โมบาลาลี
ผมแข็งประมาณ
บังไว้นะครับ
เจียวดิ
ลูกอยู่ในแดนของลิซึมเบอร์7ของลิซึม
ลุยปุ้ยอ่ะ
เออ
โยนเบาๆมาให้เบอร์30เบอร์30ออกมาให้
เฮ้ยถ้าหลังได้ปุ้ยตัวแม่งโอเค
ผ่านไหมยังไม่ผ่านนะได้ ลิซึมยังได้ลูกเบอร์30เบอร์30
โอ้โห
เตะแป๊กไปเองนะครับออกมาเลยครับมาทางด้านเบอร์12เบอร์12
แปดไอ้สัตว์เอ้ย
ผู้จัดการเครื่องไอ้สัตว์
กำนันอิทธิพล เบอร์12ของกำนันอิทธิพลออกไอ้เบอร์21
ออกไป
มานี่เลยนะครับมาเบอร์6ของกำนันอิทธิพล
ตัว
ตัวเหี้ย
ออกไปครับ
ตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย
ไม่ถึงนะครับไม่ถึงเบอร์ 12เบอร์13ของลิซึมได้ออกไปทางด้านปีกซ้าย
แจ๋วเว้ย ใครว่าเบอร์3อ่ะ
ปีกซ้ายเบอร์15
อ๋อไอเพชรนี่หว่าเพชรจ้า
โยนมาเลยนะครับ
ไอเพชรแม่งแน่นมึงเนี่ย
สมาธิเฮ้ยสมาธิ
เพชรเล่นง่าย
รับลูกจากประตูขึ้นมาครับ
โจโจดูโจ
โจตายติดเลย
ตัวไหนโจ
ออก
โอ้โห
มาถึง
ชักว่าวมาเนี่ยเหี้ย
นี่โจแม่งรอว่ะ
ชักว่าวมารุดเลยที่หาย
แอนยิ้มเลยอ่ะแอนยิ้มเลยเด็กในเคแอนเขา
ทูหน้าเลยทู
สมาธิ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 
เตะเปิ้ลแอนเขา
ผู้รักษาประตูลิซึมเตะขึ้นมา
ทูเตะได้เลยไหม
ดี
ประตูอยู่ครับความไวของประตูครับ
เฮ้ ย นี่แม่งตลก
นะครับลูกนี้น่าจะได้ประตูนะครับแต่ ด้วยความไวของประตูครับยังอุตส่าห์
เจอกูยันมากูยันไป
ยันมายันมายันมา
ติดเท้าซ้ายไว้ได้ครับ ประตูกับโมอาลีไม่รู้กันนะโมอาลีก็จะปล่อยให้ผู้รักษาประตู ลิซึมลงมือ
ตีแบบกองสิงโตดิ
กำนันอิทธิพลยิงนะครับติดผู้เล่นดิซึม
เดินเข้าตัวเลยโจ
โจเดินโจ
ออกไป
หลังตัวนะหลังตัวนะ
เบอร์18เบอร์18มองไปเบอร์12เบอร์12ออกไปเบอร์
เฮ้ยตัวหลังเฮ้ย
โจโจ
11
ตามมาโจ
เบอร์21ออกไป
เยี่ยม
ไม่รู้กันนะครับ
โอ้เพชรแม่งเล่นสวยเพชร
ไป
ไปเว้ย
เบอร์12ได้ลูก
ไป
ของกำนันอิทธิพล
ดีโจ
ไปนู่นเลยนะครับไปเบอร์18
โจตามมาโจตัวข้างโจ
ขวามาเบาๆว่าเบอร์17
ตัวข้างโจ
เบอร์17ออกมาไอ้โจ้
ตัวดูตัวดูตัวดูตัว
ชนะ3-0หรือกูเต้นแม่งรอบเนี่ย
จะลอง
โอเคโอเคยิงได้แค่3-0ฮะไม่ต้อง
ติดตัวเลยโจติดตัวเลย
ทุเรศพอแล้ว
โจติดเลย
ของใหม่เลย
โจตามมาชิดเลยโจชิดเลย
ดีมากโจ
โอ้โห
ดีโจดีโจเลยโจ
โจแม่งหล่อว่ะนี่โจแม่งหล่อว่ะ
ได้บอลเดินชิดเลย
ของสารวัตรนะครับนะ
เยี่ยม อยู่เว้ย
ดีซึมมองว่า
เดี๋ยวเบกอยู่เบกอยู่
ไอ้พี่อยู่
ดีซึมยังได้ลูกอยู่ออกไป21เลยนะครับ21มองแล้วถูกกำนันอิทธิพลแย่งไปได้
4 ทุ่ม4 ทุ่ม4 ทุ่ม
กำนันอิทธิพลเบอร์12
เดี๋ยวดูขวาไว้โจ
วันนี้เบอร์12ทำงานหนักครับวิ่งรอบสนามเลยวันนี้
เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้
เลซึมไหวอีกรอบนึง
เลซึม
เลซึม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 
ตั้งแต่ว่าครับมาเบอร์
ข้างหน้าโจข้างหน้าโจข้างหน้าโจ
สองเลยนี่ด้านข้างเลย
ไอ้ไม้โทรมารับแล้วลุก ลองมาครับเบอร์12ได้ลูก เบอร์12
จะมาอยู่
ไม่ผ่านนะครับติดที่ซึม
แจ๋ง
เออ
ออกมา
โอ้โหแม่งเล่นสวยเว้ย
จับลูกไว้
แน่นอนเว้ย
เห็นนะโจ
ไปไว้โจ
โจ ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงดิ
ขวา
โอ้ย
ยังไงโจจะเล่นดีสักแมตช์เว้ย
เฮ้ยเล่นเขาเล่นดี
กรรมการสามารถจะให้ใบเหลืองและใบแดง
รอเขาเรียกรอเขาเรียกรอเขาเรียกก่อนครับ
ของกรรมการ
เข้าไป
เฮ้ยพรุ่งนี้
เพราะว่า
อะไรไม่ถึงเวลา
โอเคเพชรเล่นแน่น
Go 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 go
เพราะว่า
go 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 go
กรรม
บุกเข้าไป
นะครับ
บุกเข้าไป
ขาดเท่านั้น
บุกเข้าไป บุกเข้าไป บุกเข้าไป
โอ้ยลูกนี้
ยังอยู่เฮ้ย
ช่วยกันอยู่นะครับประตูรับไม่ได้ครับ
กลับมากลับมาแล้วเฮ้ยกลับมาแล้ว
อยู่หน้าประตูครับ
ไม่เป็นไรโถประตูเอาตีนเคลียร์
นอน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 
น้ำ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 ท็อปน้ำ
น้ำ
ไอ้ท็อปน้
เนี่ยครับน้ำใจของนักกีฬา
โจดิโจดิโจดิ
ยอด ชนแก้วพี่
โจหายใจลึกโจหายใจลึกหายใจลึกโจ
ชนแก้วอ่ะ
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว
ทนหน่อยทนหน่อยเนาะ
ชนแก้ว
แค่กองกีฬา
โจก็ชนแก้ว
โจไหวไหมโจ
นะครับ
ไม่ไหว
รู้แพ้รู้ชนะ
หายใจลึกโจหายใจลึกหายใจลึก
ให้กันและกันนะครับ
ถึงเวลาต่อ
เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว จริงๆต่อมาทำไมพี่เราโดนน้ำเราน้ำ
มันดึงดีแล้ว
เพราะเกมกีฬาก็ว่ากันไปตามเกมนะครับ
เราเสียเปรียบไง
ใช้วาจาในสนามนะครับไม่ยอมรับการตัดสินของคณะกรรมการก็สามารถจะให้ ใบเหลืองและใบแดงได้เลย
โอ้โหแม่งโคตรสวยสัส โอ้โห
มีผู้เล่นของดิซึมอยู่เบอร์15เบอร์15ออกมาครับเบอร์7นะครับ
หนักแล้วเนี่ย
ไม่ไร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 ท็อปดู
ผมก็ไม่รู้
ท็อปไปท็อปไปท็อปไปท็อป
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไอ้ท็อปวิ่ง
ครับ
ท็อปปิดร้านมานะเว้ยเนี่ยทุกเลย
ลูกฟรีคิกอยู่ในแดนของกำนันอิทธิพลนะครับ
เหมือนกันแหละ
9
เพราะว่าเรื่องปราบยาเสพติดเนี่ยกำนันอิทธิพลดีครับแต่ฟุตบอลผมไม่รู้
มันใจมัน
สราวุธเริ่ม
มั่นใจมั่นใจ
ตอนนี้
เดินข้ามสนามเวียนหัวแล้ว
9 นาทียิง
ขับรถไปเป็นตุกเลยเนี่ยผมต้อง32 เมตร
พื้นที่สีขาวก็ได้กำนันอิทธิพลแล้วครับ เป็นเขต ปอด
โจหลังโจหลัง
เบอร์12
มาท็อปท็อปมาท็อปสีเหมือนกันท็อป
ออกมาวางไว้เบอร์
เข้ามาไกลเจอสีเหมือนกัน
แป๊บออกมา โมบาดาลีครับเกียรติยืน
เดินให้เดิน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 ให้
บัง
มีไรมีไร เฮ้ยเพชรเก็บไว้
เพชรประเสริฐ